ทางเข้าเป็นถนนกึ่งลูกรังและ ดินอัดแน่น ดูครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ เขาจำได้ครับไม่ได้มาบ่อยครับสองเดือนครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเขาติดอกติดใจไอ้ช้างยังไงไปแล้วยิ้ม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 มาตามดูผลงานนะครับวันนี้ เราจะสามารถ ได้ปลามา กี่ตัว ดูกันยาวๆครับตก มุมเดียวกันครับ
จ๊ะเอ๋
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้โหใสสุดยอดครับ ตายเขาดี
ดึงโคตรแรงเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับทั้งสองคันครับพร้อมกันเลยครับ ไอ้โช หลุดครับทั้งคู่
มันจมแล้วมันไม่ไม่ยอมเห็นขึ้น
ทั้งคู่ครับทั้งคู่
วัดลำบากว่ะ
ปลาเขาเป็นฝูงครับตอนนี้
เปลี่ยนใจไปว่า
แต่เราไม่ได้ปลา
หรือว่าจะตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้ำหนัก มีน้ำหนัก ใส่ได้อยู่
ได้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 
เฮ้ยเกือบสี่ขีด เฮ้ยใส่ได้ใส่ได้ เฮ้ยตัวใหญ่กินเบาจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยมีไซส์มีไซส์ปลาช่อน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่อีดีวะ
ไซส์มีไซส์อยู่ใกล้
เฮ้ยมีไซส์เว้ยมีไซส์ค่อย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  ค่อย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 
ก่อเต็ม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 
ลด ลด มาตามกันต่อครับเพื่อนได้สามตัวแล้ว ผมได้วัดสิบเที่ยวแล้ว แต่ยังไม่ได้ปลา ครับเพื่อนผมครับอยู่ครับโอ้ยมีไซส์อีกแล้วครับเฮ้ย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 
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
เฮ้ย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  มีไซส์ครับมีไซส์ครับ โอ้ยอยู่ครับอย่างนี้ติดเต็มปากเลยครับ มีไซส์แล้วครับ
ได้
ผมไม่ได้ไม่เป็นไรผมมันไปอีกแล้วครับ ตอดเหมือนกันเลยครับปุ๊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 บ
ง้างแล้ว
ปุ๊บ เหมือนเดิมครับไปแล้วครับ
เอา
ดู
ขาด
อุ้ยมีไซส์มีไซส์ครับงานนี้มีไซส์ครับ
ใจเย็นพี่ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
อย่าใจร้อนครับอย่าใจร้อน
มีไซส์ครับ มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
เอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับมาทางนี้มาทางนี้
มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ มาเยอะเว้ยวันนี้ เฮ้ยอย่า มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
ไอ้กอดนิดเดียวเองพี่
อืม มีไซส์ครับมีไซส์ครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอ้ยอย่า มัน ทำไมเขาวัดทุกทีติดน่ะทำไมผมไม่ติดสักทีอ่ะเฮ้ยมีไซส์มีไซส์มีมีไซส์มีไซส์เบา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 
ช็อกเกอร์ป่ะเนี่ย
เบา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 เฮ้ยประคอบ่
ช็อกเกอร์ป่ะเนี่ย
ประคอประคอ โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ก็ ก็ฮะ
แต่เกาะ เกาะก้นครับ ยกโชว์หน่อยเร็วเกาะก้นเร็ว บ่อนี้เรื่องประหลาดเยอะครับวันนี้ ประหลาดเยอะบ่อนี้ประหลาดเยอะเออ เสียช้างตะกร้อครับปลาช่อนแน่นอนเลยครับอย่างหนักครับ จบอีกแล้ว โอ้โหดูครับดูครับ หูมีน้ำหนักครับ มีเยอะครับมีเยอะ มีมีเยอะครับมีเยอะครับ เนี่ยอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหปลาเข้าเยอะครับวันนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหสิบสอง
โอ้โหมันมาเป็นพวงเลยครับ สร้างสร้างโซ่ดิเป็นพวงบะโซ่ดิ
เอามานี่มานี่
โอ้ โห เฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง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 นี่จอดิ ตักตักตักเบิ่งนี่จอดิตรงบ่
โดนละโดนละ
โอ้วันนี้ปลาเข้าเยอะครับเป็นพวงเลยครับ
สอง
ไปแล้วครับของเพื่อนผมครับ ตัวใหญ่ครับผมผมด้วยครับไม่ใช่ครับเขาเกาะผมครับ เซ็งว่ะ ไรวะ เขามาลากเหยื่อผมมาลากเบ็ดผมใช่เลย เดี๋ยวตักครับ ประหลาด เรือเหยื่อแป้ง ลำเสียช้างครับเสียช้าง ดูไซส์เมื่อกี้ที่ได้มาสวยๆครับยกดูปลารวมกันนะครับ ประมาณ เกือบ
ได้ปลาช่อนมา
สิบกิโลครับมีปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง
ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง
วันนี้พอแค่นี้ครับกับห้องเรียนชีวิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ